สวัสดีค่ะแม่แป้งค่ะ
สวัสดีครับแม่แป้งครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่แป้งค่ะ
ครับ
ตัวนี้เป็นฝันของลูกสาวแม่แป้งเนาะค่ะ
ค่ะค่ะ
บ่แม่นฝันของแม่แป้งค่ะท่านผู้ชม มาตามฝันของลูกสาวเพิ่นเนาะค่ะแม่แป้งนี่เพิ่นว่า ลูกสาวเพิ่นนี่ฝันอยู่จักเทื่อค่ะแม่แป้ง
ฝันสองรอบค่ะ
ฝันสองรอบแล้วเนาะในงวดนี้ค่ะ ค่ะแอดกสิรวบทั้งสองฝันเลยให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ต่องวดก็มี
ฝันแรกเพิ่นฝันว่าจังไดคุณแม่
ฝันแรกคือล่าสุด
ฝันเอาฝันแรกเลยค่ะ
เอาฝันแรกก่อนเนาะ
ค่ะ
ฝันแรกเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปทำบุญเนาะค่ะ ไปทำบุญกับแม่ชีอยู่ในถ้ำคือเก่าค่ะ
ค่ะ
แม่ชีก็เลยบอกว่า ลูกไปไปล้วงไหติล่ะคันอยากมีโชคเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
ลูกสาวก็เลยไปไป อั่น ไปจับปิงปองในไหนั่นล่ะค่ะ ไปจับขึ้นมาก็ได้ได้เลขแปดเนาะ
ค่ะ
อันลูกแรก ลูกสองก็ได้แปด โอ้ได้ห้านะคะเพิ่นว่า
อืม
บัดนี้ลูกสาวก็คิดในใจว่าอยากมีอยากมีโชคสามตัวเพิ่นว่าเลขท้ายสามตัวน่ะเนาะ
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งก็เลยล้วงลงไปอีกบ่มีปิงปองอิหยังเลยเพิ่นว่า ได้แค่แปดห้าล่ะแม่
อืม
ในความฝันเพิ่นว่า
ค่ะ
บัดนี้แม่ชีก็เลยว่าถ้าถ้าถูกรางวัลน่ะมาเฮ็ดบุญนำแม่เด้อเฮ็ดบุญนำแม่แหน่เฮ็ดบุญนำเพิ่นน่ะ
ค่ะ
ลูกสาวก็ว่าจ้าลูกสาวก็อยากได้สามตัวแต่มันบ่ได้
อืม
บัดนี้เพิ่นก็ฝันสั้นๆนะคะ
ค่ะ
เพิ่นก็อั่นกลับบ้านบัดนี้เพิ่นทำเพิ่นไปทำบุญเห็นแม่ชีผู้หญิงน่ะ
ค่ะ
อยู่ในถ้ำเพิ่นว่าก็
อืม
ก็จับได้ส่ำนั้นล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ บัดตัวเลขเพิ่นให้เพิ่นให้ตัวใดคะบัดนี้ ลูกสาวแม่แป้งเพิ่นให้มา
เพิ่นก็ให้แปดห้ากับเก้าห้า
แปดห้ากับเก้าห้า
กันเก้าห้านะเพิ่นว่าเผื่อมัน
ตัวกันนี่คือเก้าห้า
ค่ะ
กันไว้เทื่อมันขึ้นบ่คะ
จ้าบัดนี้เพิ่นว่าเลขสามตัวเพิ่นก็ว่าศูนย์แปดห้า
อืม เลขสามตัวนี่ให้จับศูนย์ใส่เป็นศูนย์แปดห้า
ค่ะ แม่นเพราะว่าย้านมันจะย้านเป็นศูนย์น่ะนะเพิ่นว่าเพราะว่ามันบ่ได้หยังเนาะ
อืม ค่ะ อืม เพราะว่าเพิ่นจกลงไปรอบที่สามเนาะบ่พอหยังบ่มีหยังเพิ่นว่า
บ่มีหยัง ได้ได้แต่เลขครั้งแรกก็ได้แปด
อืม
จกไปที่สองลูกที่สองก็ได้ห้านะคะ
ค่ะ เพราะว่าในใจนี่อธิษฐาน
ค่ะ
ขอสามตัวแม่นบ่คะ
จ้าแต่มันบ่ได้
อืม แต่เขาให้แค่สอง
มัน ได้แปด
แต่เพิ่นก็สิเอาสามเพิ่นให้จับศูนย์ใส่
จ้า
อืม ค่ะ นี่เป็นคลิปแรกเนาะค่ะ ฝันต่อวิกต่องวดของลูกสาวแม่แป้งเนาะค่ะ
ของน้องป๊อบนั่นล่ะค่ะ
น้องป๊อบค่ะเป็นฝันของน้องป๊อบเนาะค่ะ
ค่ะ บัดนี้เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ฝันใหม่เนาะค่ะ
เมื่อคืนนี้ล่าสุดเลยบ่คะ
แม่นจ้ะ
อืมค่ะ
เพิ่นฝันว่าแฟนเพิ่นเสียชีวิตเนาะค่ะมีมีผู้เฒ่าเรียกใส่นะคะ
ค่ะ
จ้าพอดีเมื่อคืนเพิ่นฝันเนาะค่ะฝันสองเพิ่นฝันว่าแฟนเพิ่นเสียเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
มีผู้เฒ่าเรียกเรียกเอิ้นว่าน้องป๊อบอันแฟนเสียเด้อเวลาสิบหกนาฬิกาเพิ่นว่า
อืม
น้องป๊อบก็แบบเหมือนว่าทำงานอยู่ก็แล่นวิ่งไปก็เอาเอาไอ้แบงค์ไปบ้านเพิ่นว่าให้เสียชีวิตน่ะนะไห้ร้องอยู่เพิ่นว่าเฮ็ดหยังก็บ่ถูกจั่งซี้นะ
ค่ะ
ไห้อยู่เบิดคืนเพิ่นว่า
โอ้
ตื่นมานี่น้ำตายังเปียกหมอนอยู่เลยเพิ่นว่า
แสดงว่าฝันคักเนาะค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เอาศพไปบ้านว่าจั่งซี้ไปบ้านเพิ่นอยู่กรุงเทพล่ะ
อืมค่ะ
บ้านเลขที่เพิ่นก็เก้าสิบเก้า
บ้านเลขที่เก้าสิบเก้า
ทับห้าห้าสอง
ทับห้าห้าสองเนาะค่ะ เป็นบ้านเลขที่
ค่ะ อายุยี่สิบสองปี
อายุแฟนในยี่สิบสองปี
ค่ะ
ค่ะพศเกิดล่ะคะ
สองห้าสี่ห้า
สองห้าสี่ห้า
สองห้าสี่ห้าเป็นพ่อสอเกิดของแฟนของปอบเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ฝันว่าได้ร้องไห้เบิดคืนล่ะ
อืมฝันว่าแฟนนี่เสียชีวิตแล้วเอาศพมาไว้บ้าน
จ้า
รอทำพิธี
แม่นค่ะ
แต่ว่าในความฝันนั้นห้องไห้จนน้ำตาไหลออกมาเปียกหมอนเลย
แม่นค่ะ
อืม
ตื่นมานี่น้ำหมอนยังเปียกอยู่เลยเพิ่นว่าเพราะ
โอ
อืม้
แส
ว่าเพิ่นไห้เพิ่นว่าเพิ่นฝันเพิ่นโทรมาบอกแม่
ฝันว่า
แสดงว่าฝันคักค่ะท่านผู้ชมฝันคักอีหลีค่ะถ้าได้ถ้าได้ไห้จน
แม่น มันก็เคยออกบ้านเลขที่อยู่หั้นน่ะบัดนี้ตอนนั้นเพิ่นฝันว่าลุงเพิ่นเสียชีวิตเนาะ
อืม ค่ะ
มันก็ออกบ้านเลขที่ห้าสองนะ
โอ
อืม้
ห้าสองแต่มันจะเป็นออกหกห้าสองนะ
ค่ะ
ช่วงนั้นแต่ว่านิ้งยังบ่ทันได้มาถ่ายดอกเนาะแต่แต่หลายปีแล้วหลายปีที่แล้วบ่มันออกห้าสอง
อืม ค่ะ ถ้าฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่ส่วนมากออกบ้านเลขที่
แต่ว่าเก้าเก้าเนาะแต่ว่าเขาก็กลับหัวเป็นหกห้าสองห้าห้าสองเขาก็ถืออยู่
อืม
พวกซุมเพิ่นนะ
ค่ะ
เพราะว่าเก้าเก้าทับห้าสองบ่เขาก็สิเขาซื้อเก้าห้าสองหกห้าสองเขาก็ถือสามตัว
อ๋อ อืมค่ะ เป็นแนวทางเนาะคุณแม่เนาะ
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นเพิ่นว่าลูกเพิ่นเสียชีวิตเอาไว้บ้านคือกันเนาะ
อืมครับ
ค่ะ ตอนนั้นเพิ่นฝันว่าลุงเพิ่นเสียชีวิตแล้วเอามาไว้บ้าน
ก็ร้องไห้พากันร้องไห้เบิดคืนพู้นล่ะมันก็ออกบ้านเลขที่เพิ่น
อืม ค่ะบ้านกับบ้านหลังนี้ละ
แม่นค่ะ
อืม หลังที่ฝันเกี่ยวแสดงว่า
บ้านหลัง
เลขที่บ้านนี่ต้องมาแท้เนาะ
เพิ่นก็ว่าอยู่หรือว่ากลับหัวเป็นเลขหกบ่หก
ค่ะ อืม
หกคันเลขเลขเก้าสองมันดังก็สิออกหกสองบ่เพิ่นว่าจั่งซี้นะลูกสาวว่า
ค่ะ อืม แต่ก็อย่าลืมที่ผู้เฒ่าห้องมาบอกเนาะ ผู้เฒ่านี่ห้องมาบอกว่า
สิบหก สิบหกนาฬิกา
เสียเวลาสิบหกนาฬิกา
แม่นค่ะก็บ่แน่เนาะกลับหัวกลับหางนำแหล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะก็เลือกเอาเนาะแม่แป้งเนาะว่ามักตัวใดค่ะ
บ่รู้ว่าสิตีให้จั่งใดเนาะ
ค่ะก็เอาตามนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมก็ไปเลือกเอาเนาะค่ะมักตัวใดชอบตัวใดค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องป๊อบเนาะค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้องป๊อบสุขูสุขคนค่ะ
ครับ คลิปแรกเพิ่นให้มาแปดหาเนาะครับเนาะแปดหาเป็นเลขสองตัวเลขสามตัวเพิ่นให้ศูนย์แปดหาเนาะครับ
ค่ะ
กันเก้าหาเพิ่นว่า
ค่ะ แม่นค่ะ
คลิปที่สองฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆฝันว่าแฟนเพิ่นเสียชีวิตเนาะ
ค่ะ
แฟนของเพิ่นนี่อายุยี่สิบสองปีเนาะคุณแม่เนาะเกิดพศสี่ห้าครับผมสองห้าสี่ห้าเนาะบ้านเลขที่เก้าสิบเก้าทับห้าห้าสองเนาะ
จ้ะๆ ค่ะ
สิบหกนี่เป็น เสียงผู้เฒ่าเอื้อนบอกว่าแฟนเพิ่นเสียตอนสิบหกนาฬิกาเพิ่นว่า
แม่นค่ะ
นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขเนาะครับเนาะก็จะลงให้ไปแคปหน้าจอก็เลือกเอาเนาะให้ท่านผู้ชมเลือกเอาว่าเพิ่นมักตัวใดแต่ว่ารายละเอียดก็จะลงให้ไปแคปหน้าจอเพราะว่าเป็นรายละเอียดในความฝันเนาะครับเนาะเพิ่นให้มาแนวนี้ครับ
จ้ะ
ค่ะ แม่แป้งมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
จ้า ก็บ่มีค่ะ <chuckles>
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณแม่แป้งหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องป๊อบค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่แป้ง
ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ น้องป๊อบนี่เพิ่นฝันอยู่สองเทื่อค่ะท่านผู้ชม เทื่อแรกนี่เป็นตอวิกตองวดเนาะค่ะที่เพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นเข้าไปในถ้ำคือเก่าว่าซั่นเข้าไปในถ้ำแล้วไปพ้อแม่ชีเนาะค่ะแม่ชีก็เลยบอกว่าให้น้องป๊อบนี่ไปล้วงไหเพิ่นว่า เอาโศกเอาลาภเพิ่นว่าค่ะ น้องป๊อบนี่ก็เลยไปล้วงไหเนาะค่ะล้วงไหขึ้นมาเทื่อแรกนี่ได้เลขแปดเพิ่นว่าค่ะล้วงขึ้นมาเทื่อที่สองนี่ได้เลขห้าเพิ่นว่าล้วงลงไปเทื่อที่สามนี่บ่ได้หยังเพิ่นว่าขึ้นมามือเปล่าเพิ่นว่าค่ะน้องป๊อบก็เลยได้เลขสองโตวมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเลขตัวนั้นก็คือแปดห้าแปดห้าค่ะเป็นเลขจับในไหเนาะค่ะเป็นเลขล้วงในไหค่ะ ส่วนเลขสามโตวค่ะศูนย์แปดห้าน้องป๊อบไหมาเนาะค่ะเพิ่นว่าล้วงขึ้นมาเทื่อสุดท้ายนี่บ่ได้หยังเพิ่นตีเป็นศูนย์เพิ่นว่าเพิ่นจับเลขศูนย์ใส่ไหเนาะค่ะเลขสามโตวเป็นศูนย์แปดห้าเป็นเลขตีจากฝันค่ะส่วนเก้าห้านี่เป็นโตกันเพิ่นว่ากันไว้นำแน่เพิ่นว่าค่ะส่วนมากเพิ่นฝันมันมักขึ้นแต้มหนึ่งเพิ่นว่าค่ะจากแปดห้าเพิ่นก็เลยให้เป็นเก้าห้าเนาะค่ะมาฝันที่สองบัดนี้ฝันที่สองนี่เพิ่นฝันมื้อคืนนี่เนาะค่ะมื้อคืนนี่ไปตามมาเพิ่นฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าค่ะแม่เพิ่นว่าเนาะค่ะ ฝันที่สองนี่เพิ่นฝันว่า แฟนเพิ่นเนาะค่ะเสียชีวิต แฟนเสียชีวิตแล้วก็เอาศพนี่มาไว้บ้านเพิ่นว่าค่ะแต่ว่าในความฝันนี่น้องป๊อบนี่ฮ้องไห้เสียใจคักเพิ่นว่า ฮ้องจนตื่นเพิ่นว่าไห้จนตื่นเนาะค่ะตื่นขึ้นมานี่หมอนเปียกเบิดเพิ่นว่าค่ะ เสียใจอย่างหนักเพิ่นว่า ในความฝันนี่น้องป๊อบเพิ่นฝันว่าแฟนนี่เสียชีวิต แล้วก็เอาศพนี่มาไว้บ้านเนาะค่ะพอมาไว้บ้านแล้วก็มีผู้เฒ่า ฮ้องมาบอกว่า แฟนของเพิ่นนี่เสียชีวิตเวลาสิบหกนาฬิกาเพิ่นว่าค่ะ น้องป๊อบก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขตัวนั้นก็คือสองสองเนาะค่ะสองสอง สองสองนี่เป็นอายุของแฟนเพิ่นค่ะแฟนเพิ่นนี่อายุยี่สิบสองปีเนาะค่ะพศเกิดสองห้าสี่ห้าค่ะเกิดพศสอง ห้าสี่ห้า บ้านเลขที่นี่เก้าสิบเก้าทับห้าห้าสองเนาะค่ะบ้านเลขที่ที่เอาศพนี่มาไว้บ้านเนาะค่ะบ้านเลขที่เก้าสิบเก้าทับห้าห้าสองค่ะส่วนสิบหกนี่เป็นผู้เฒ่าบอกเวลาเสียชีวิตเนาะค่ะเวลาเสียชีวิตก็คือสิบหกนาฬิกาเนาะค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องป๊อบค่ะในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้องป๊อบสุขูสุคนค่ะแต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะตัดกับหมุนน้ำแน่กันไว้ค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั่นค่ะน้องป๊อบนี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะงวดที่ผ่านมาเลขเพิ่นกับเขาเนาะค่ะเพิ่นให้มาหนึ่งสองสามเป็นบ้านเลขที่งวดนี้ก็ขอให้มาขอให้ปังอีกค่ะ ค่ะถ้าท่านผู้ชมเนาะค่ะชื่นชอบหรือว่าถูกใจคลิปที่สาวนิ้งนำเสนอสาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวนิ้งพารวยนำเนเด้อค่ะคลิปนี้สาวนิ้งขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ